ชาร์จถ่านนะคะแล้วก็ตัวถ่านชาร์จไปพร้อมๆกันเลยนะเครื่องชาร์จถ่านตัวนี้เป็นของ YONII นะ เป็นของ YONII ชาร์จได้ แปด ก้อนในเวลาเดียวกันนะชาร์จได้อ่า สอง เอ กับ สาม เอ พร้อมๆกันเลยนะคะจะเสียบตรงไหนตำแหน่งไหนก็ได้หมดเลยนะไม่จำเป็นต้องเรียงกันนะเสียบที่สล็อตไหนสล็อตนั้นก็จะมีไฟกระพริบนะคะอย่างสล็อตนี้ไม่ได้เสียบเขาก็จะไม่ได้กระพริบนะ นะคะ สลับเสียบกันได้หมดเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า คือตัวนี้ถ่านชาร์จตัวนี้นะเขาเป็นหัวตรงนี้นะคะเป็น Type C นะคะแล้วก็ชาร์จกับหัวอะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะคะหัวห้าโวลต์เขาไม่ได้ให้หัวมานะหัวห้าโวลต์ก็คือหัวชาร์จโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะคะส่วนส่วนที่แบบว่าใครมี ยู เอส บี Hub แบบนี้นะใครมี ยู เอส บี Hub แบบนี้ก็ใช้ชาร์จกับ ยู เอส บี Hub ก็ได้นะคะอันนี้สายเขานะ สำหรับนี้ในคลิปนี้ก็ชาร์จกับกับ ยู เอส บี Hub นะคะก็ใช้ได้แล้วก็ มันไม่ร้อนเพื่อนๆมันไม่ร้อนแล้วมันไม่น่ากลัวเคยป่ะที่แบบว่า มีเครื่องชาร์จถ่านแต่แบบไม่กล้าชาร์จข้ามคืนอะกลัวว่าแบบจะไหวไหมกลัวกลัวไหม้ไหมระเบิดไหมอะไรแบบนี้นะคะเอออันนี้ก็คือดีนะคะแล้วก็แค่อุ่นๆแบบอุ่นอุ่นน้อยๆเลยอะเออนะคะปลอดภัยแล้วก็แบบคือชาร์จทิ้งไว้แล้วขึ้นไปนอนไปเลยนะ เดี๋ยวกลับมาย้อนกลับมาตัวกล่องของเขา YONII รุ่นนี้เป็นแบบนี้นะกล่องของเขาเป็นแบบนี้เลย ก็เป็นแบบนี้แล้วก็เขียนบอกว่าใช้กับแบตเตอรี่อะไรได้บ้างนะคะก็นี่นะแบตเตอรี่แบบนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็ข้างหลังก็มีสเปคบอกแบบนี้เห็นปะ Input ดี ซี ห้าโวลต์นะหัวชาร์จปกติได้เลยนะอย่างที่บอกนะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครหรือว่าใครที่มีถ่านชาร์จอยู่แล้วนะเครื่องชาร์จแบบนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะชาร์จทีเดียวมันแปดก้อนไปเลยนะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น เป็นถ่านชาร์จของ Panasonic นะคะเป็นรุ่น eneloop pro นะคะก็ ใช้งานได้ยาวนานนะคะแล้วก็ ผ่านไปหลายๆปีเนี่ยประจุก็ลดลงมาไม่มากนะคะนั่นนั่นแปลว่าเราจะใช้งานของเขาได้ยาวนานนะซื้อครั้งหนึ่งใช้ได้ยาวๆถ้ามันไม่หายซะก่อนนะเอออันนี้ตัวตัว ตัวเราก็ซื้อมาสองขนาดเลยนะ สาม เอ กับ สอง เอ เลยชาร์จทีเดียวแปดก้อนพร้อมกันก็ไม่ร้อนเนาะ อันนี้ส่วนตัวถามว่าเฮ้ย คุณใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เฉพาะแค่ตาชั่งกาแฟนะคะตาชั่งกาแฟก็สองก้อนแล้วนะคะตาชั่งทำอาหารก็สองก้อนแล้วนะคะอันนี้เมาส์ เมาส์ เมาส์ไร้สายคีย์บอร์ดไร้สายถ่านนาฬิกาถ่านรีโมท ตอบโจทย์ค่ะ